สวัสดีครับ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆสำหรับคนที่เล่น Line อยู่เป็นประจำนะครับนำมาฝาก นะครับว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับว่า เรา มีการใช้งาน Line อยู่บ่อยๆนะครับการอ่านข้อความเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะประสบปัญหาที่ว่าอ่านข้อความแล้วคู่สนทนาไม่ตอบก็เกิดการโต้เถียงกันว่าอ่านแล้วทำไมไม่ตอบอะไรลักษณะนี้นะครับอันนี้ เรามีเทคนิคมาฝากว่า เปิดอ่าน Line แล้วแต่ว่า คู่สนทนาไม่รู้นะครับว่าเราได้มีการเปิดอ่านแล้ว นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ขั้นตอนหรือว่าเทคนิคนี้เนี่ยทำยังไงนะครับโดยการทดสอบนี้เนี่ยผมทดสอบกับเครื่อง iPhone 6 กับ iPhone 6s แล้วเนี่ยมันสามารถทำงานได้แต่สำหรับ iPhone 5 กับ 5s เนี่ยผมยังไม่ได้ทดสอบถ้าใครมีใช้ iPhone 5 หรือ 5s เนี่ยก็ลองกลับไปทดสอบดูนะครับแต่ iPhone 4 เนี่ยใช้ไม่ได้ นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวระบบปฏิบัติการ iOS ด้วยกับตัวเครื่องนะครับมันไม่รองรับการทำงานลักษณะของฟีเจอร์นี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ การสาธิตเนี่ยด้านขวามือจะเป็นเครื่อง iPhone 4 ด้านซ้ายมือของจอเนี่ยจะเป็นเครื่อง iPhone 6s นะครับก็เดี๋ยวผมทำการส่งข้อความจาก iPhone 4 ไปยัง iPhone 6 นะครับแล้วเราก็ใช้เทคนิคนี้กับ iPhone 6s ตัวนี้นะครับว่าเมื่อเปิดอ่านแล้วรู้ว่าคู่สนทนาเนี่ยมีการส่งข้อความมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดอ่านแต่ทั้งที่เราเนี่ย ทราบแล้วนะครับว่าข้อความนั้นคืออะไรเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับผมจะส่งข้อความจากเครื่องนี้ นะครับ ลองดูนะครับว่า ทดสอบ ผมส่งไปแล้วนี่ก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ นะว่าขึ้นปุ๊บผมก็ ไม่ได้ต้องการที่จะเปิดเข้าไปอ่านเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า ผู้สนทนาของเราเนี่ยจะเห็นแล้วเราว่าเราได้มีการอ่านข้อความแล้วมันก็จะขึ้น Read ตรงบริเวณนี้ นะครับถ้าใครเล่น Line เนี่ยก็จะ ชินอยู่แล้วนะครับหรือรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะขึ้นว่าอ่านข้อความแล้วหรือ Read แล้วนะครับก็แสดงว่าเขาเห็นข้อความแล้วและได้มีการอ่านเรียบร้อยแต่ว่าจะตอบหรือไม่ตอบก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยว่า ผมเนี่ย จะดูเนื้อข้อความข้างในนะครับแต่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะไม่เห็นนะครับว่าผมได้เปิดอ่านแล้ว ทำยังไงนะครับก็คือผมกด ค้างไปที่ ตัวนี้นะครับปุ๊บผมก็จะเห็นกดค้างนะครับก็จะเห็นแล้วเราว่าข้อความคืออะไรนะครับแล้วผมก็กดปล่อย อาจจะเห็นว่ามันก็ยังขึ้น message อยู่นะครับว่าจำนวน1 message ที่ยังไม่ได้มีการอ่าน นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้ก็ยังขึ้นว่า คู่สนทนาของเราเนี่ยยังไม่ได้ read ข้อความที่เราส่งนะครับแต่ทั้งที่เมื่อสักครู่นี้ ผมอ่านข้อความไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำยังไงนะครับผมกดไปที่ ข้อความที่ผมสนใจนะครับกับคู่สนทนาของผมที่ผมไม่ต้องการให้เขาทราบว่าผมได้อ่านข้อความแล้วว่ามันเป็นข้อความอะไรบ้างเขาส่งอะไรมาบ้าง นะครับผมก็กดไปที่ตรงนี้กดค้างนะครับแล้วก็ดูว่าข้อความคืออะไรค้างนะครับ แล้วก็ปล่อย ตัวนี้ นะครับก็จะ ด้านนี้ก็จะไม่เห็นนะครับว่า เขาได้อ่านข้อความแล้ว นะครับอันนี้เราพอเราดูข้อความเนื้อข้อความจริงๆนะครับเป็นยังไง ผมก็เปิดเข้าไปโอเค นะผมก็เห็นแล้วล่ะว่าเขาส่งอะไรมาให้ ด้านนี้ จะเห็นว่า ขึ้น Read แล้วเรียบร้อย นะครับอันนี้ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับก็นำมาฝากกันสำหรับใครที่ ไม่ต้องการให้คู่สนทนาของเราเนี่ย รู้ว่าเราได้อ่านข้อความแล้วนะครับ